สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆโรงเรียนอนุบาลหงษ์ทองทุกๆคนนะคะที่น่ารัก เป็นไงคะวันนี้พบกับคุณครูเป็นวันสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะพบกับคุณครูเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้แล้วนะคะ วันนี้ เราก็ยังอยู่ในหน่วยของโรงเรียนสุขสันต์ใช่ไหมคะแต่เป็นเรื่องอะไรเด็กๆทราบไหมคะ แต่เด็กลองบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า เด็กๆมาโรงเรียนนะคะ ตอนช่วงอนุบาล 1อนุบาล 2เด็กๆเคยสำรวจห้องต่างๆของโรงเรียนเราไหมคะว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะแต่ครูขวัญจำได้นะว่า ขวัญเห็นเด็กๆนะคะ ครูน้อยกับครูน้อยก็พาเด็กๆเดินสำรวจห้องใช่ไหมคะตอนอยู่อนุบาล 2ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้างนะห้องต่างๆในโรงเรียนไหนลองทบทวนหน่อยได้ไหมคะ ห้องอะไรคะถ้า เด็กๆลองหลับตาแล้วก็ลองจินตนาการเลยนะคะมานึกถึงมโนภาพเลยว่า ไล่ตั้งแต่ห้องธุรการนะคะห้องด้านหน้ามาเลยใช่ไหมคะและห้องคือห้อง ทำงานของใครคะคุณครูใหญ่นะคะแล้วก็ รวมถึงห้องของ คุณครูน้ำครูมุกแล้วก็ ครูนิดใช่ไหมคะที่ชื่อนิดด้วยนะคะรวมอยู่ในห้องนั้นแล้วก็ยังมีห้องอะไรอีกไหมคะ ห้องสมุดของเราก็จะมีในห้องของการพักผ่อนดูทีวีระหว่างคอยคุณพ่อคุณแม่มารับด้วยตอนเย็นใช่ไหมคะ จากนั้นแล้วก็จะมีห้องใครอีกคะแล้วห้อง เพื่อนของเราคืออนุบาล 3/1 แล้วก็มาอนุบาล3ทับอะไรคะทับ2แล้วก็มาอนุบาล2/1 2/2 1ทับอะไรคะ1/1 1/2แล้วห้องสุดท้ายสุดจะเป็นห้องของน้องเตรียมอนุบาลเล็กที่สุดใช่ไหมของโรงเรียนเราใช่ไหมคะอันนี้คือห้องเรียนใช่ไหมคะแล้วห้องปฏิบัติงานของคุณครูแล้วก็จะมีห้องอะไรอีกเด็กๆนึกออกไหมคะห้องอะไรคะที่อยู่ใกล้ๆกับสระน้ำของโรงเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะและยังมีห้องอะไรอีกคะ ห้องอาหารใช่ไหมคะที่เด็กๆจะต้องเข้าไปรับประทานอาหารกลางวัน และเด็กยังนึกออกอีกไหมคะว่ามีอะไรอีกนะคะ สถานที่ต่างๆในโรงเรียนแล้วก็มีสระว่ายอะไรคะว่ายน้ำของโรงเรียนด้วยนะคะ ฉะนั้นเด็กๆก็พอจะ นึกภาพออกแล้วใช่ไหมคะว่าโรงเรียนของเรา สถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเรามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีส่วนของสนามด้วยของธงชาติด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆวันนี้เด็กๆลองมาดูลักษณะของห้องเรียนของเรานะคะห้องเรียนของเราเนี่ยเด็กๆนึกออกไหมคะว่าห้องเรียนของเราเนี่ย มีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นสามเหลี่ยมหรือว่า วงกลมหรือสี่เหลี่ยมคะเด็กๆอะไรนะคะ สี่เหลี่ยมถูกต้องเลยค่ะนะคะ ห้องเรียนของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วมีประตู เข้าออกนะคะกี่บานคะ2 บานใช่ไหม แล้วประตูหลังนะคะที่เด็กจะออกไป ห้องน้ำมีเท่าไหร่คะ1นะคะมี1ประตูใช่ไหมคะแล้วพร้อมกับหน้าต่างเท่าไหร่คะหน้าต่าง2 บานนะคะแล้วส่วนหน้าก็เป็นกระจกทั้งหมดใช่ไหมคะอันนี้ลักษณะของห้องเรียนของเราใช่ไหมคะในห้องเรียนของเราก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นแล้วห้องอะไรอีกคะห้องสมุดนะคะ เด็กๆอาจจะยังไม่ได้ใช้เนี่ยให้เด็กมาครูจะพาเด็กๆเข้าไปดูหนังสือจริงที่เราอยากเรียนรู้ใช่ไหมคะแล้วก็จะพาไปในชั่วโมงที่เราต้องการเข้าใช่ไหมคะก็ต้องสลับวันกันใช่ไหมคะแล้วก็มีห้องอะไรคะห้องครัวสถานที่ครัวที่ประกอบอาหารแล้วก็ให้เด็กๆได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันกันใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีห้องอะไรคะห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะเด็กๆก็จะสลับวันกันไปเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็ สถานที่อีกอย่างก็คือออกกำลังกายคือการว่ายน้ำใช่ไหมคะในสระน้ำนะคะก็เป็นตารางที่เราจะต้องลงไปเรียนรู้กันนะคะภายในน้ำ ฉะนั้นวันนี้เด็กๆก็จะรู้สถานที่ต่างๆในโรงเรียนของเราแล้วนะคะว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าเด็กๆก็อยู่มา2 ปีแล้วอนุบาล1อนุบาล2นะคะถึงปีนี้อนุบาล3เด็กๆยังไม่ ได้มาเลยก็ไม่เป็นไรนะคะแต่เราก็คงมีโอกาสได้มานะคะ แล้วเมื่อไหร่คุณครูก็จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนึงนะคะฉะนั้นวันนี้เด็กๆลองมาดูนะคะว่าคุณครูมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำอะไรก็คิดว่าคงไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าเด็กๆก็ผ่านมาแล้วนะคะอยากให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า12นะคะหน้า12เลข12อยู่ข้างล่างนะคะงั้น เขาบอกว่าสถานที่ต่างๆในโรงเรียนใช่ไหมคะอันนั้นเมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยสนทนากันไปแล้ว ฉะนั้นเขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพนะคะเป็นคำสั่งแล้วนะคะวาดภาพและ นึกออกแล้วใช่ไหมคะ2ระบายอะไรคะระบายสี2คำสั่งแล้วนะคะดังนั้นเด็กๆก็ลองมาวาดเดี๋ยวเรามาอ่านภาษาอังกฤษพร้อมกันนะคะ เด็กๆมาฟังคำศัพท์คำนี้กันนะคะคำว่าห้องเรียน
Classroom.
ห้องเรียน
Classroom.
ห้องเรียน
Classroom.
ห้องเรียน
ได้ยินแล้วใช่ไหมคะแปลว่าห้องเรียนนะรูมแปลว่าห้องเรียนต่อไป นะคะพอเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าห้องเรียนเขาก็บอกว่าคำสั่งที่สองทำอะไรคะ วาดภาพนะคะจากนั้นเด็กๆวาดภาพลงไปนะคะไม่ต้องใหญ่นะคะ คำว่าห้องเรียนเมื่อกี้ขวัญอธิบายแล้วใช่ไหมคะว่าห้องเรียนเราเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆก็ลองวาดสี่เหลี่ยมเข้ามาแล้วก็เด็กๆก็ลองจินตนาการของเด็กๆเองนะคะว่าเด็กๆห้องเรียนของเราภายในห้องเรียนของเรามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างมีอะไรคะประตู2บานด้านหน้าแล้วก็มีประตูหลัง1บานใช่ไหมแล้วมีกระจกนะคะเด็กๆก็ลองวาดดูนะคะ สวยหรือไม่สวยไม่เป็นไรนะคะขอให้เด็กเข้าใจว่า นี่คือความนึกคิดของเด็กๆเอง ต่อไปเด็กๆมาฟัง คำศัพท์คำว่าห้องสมุดนะคะ
Library.
ห้องสมุด
Library.
ห้องสมุด
Library.
ห้องสมุด
นะคะ ครูขวัญบอกแล้วว่าลักษณะของห้องต่างๆของโรงเรียนเราก็จะเป็นลักษณะของ รูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดใช่ไหมคะฉะนั้นห้องสมุดของเราก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะที่เด็กๆเคยเข้าไปนะคะด้านในเป็นชั้นวางหนังสือแล้วก็จะมีทีวีอยู่ในนั้นใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเย็นก็ยังเป็นที่คอยให้คุณพ่อคุณแม่มารับนะคะแล้วก็เด็กๆก็ลองจินตนาการวาดลงไปนะคะต่อไปมาดูอีก เด็กๆคะเรามาดูต่อห้อง ปฐมพยาบาลเด็กๆจะเห็นในหนังสือนี้นะคะเขาจะเขียนว่าห้องพยาบาลแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าภาษาอังกฤษคำนี้นะคะมันจะต้องเป็นห้องปฐมพยาบาลนะคะแต่ในนี้เขาเขียนว่าห้องพยาบาลมันก็ไม่ผิดนะคะแต่ว่าครูหวานเติมปฐมพยาบาลไปให้นะคะมันจะได้ตรงกับคำศัพท์นี้นะคะเด็กๆฟังนะคะ
ห้องปฐมพยาบาล
First aid room.
ห้องปฐมพยาบาล
First aid room.
ห้องปฐมพยาบาล
First aid room.
นะคะเด็กๆได้ยินแล้วใช่ไหมคะจากนั้นห้องปฐมพยาบาลนะคะก็อย่าลืมว่า ให้เด็กๆจินตนาการได้เลยนะคะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ คำว่าห้องปฐมพยาบาล จะต้องมีอะไรคะเด็กๆมีเตียงเหมือนกับในห้องนอนบ้านเราเลยค่ะมีเตียงนอนมีหมอนนะคะเด็กๆก็วาดเติมเข้าไปได้เลยนะคะถึงโรงเรียนเรายังไม่มีแต่ก็คล้ายๆกันนะคะกับห้องนอนของเรานั่นแหละรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีประตูนะคะแล้วก็จะมีตู้ยามีอะไรอยู่ในห้องปฐมพยาบาลนะคะไม่รกรุงรังนะคะ วาดให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีเตียงมีหมอนเท่านี้ก็ถือว่านะคะ เป็นห้องปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็มีเครื่องมือนิดหน่อยนะคะเด็กๆก็วาดเพิ่มเติมไปได้ ต่อไปเด็กๆมาดูนะคะโรงอาหารนะคะโรงอาหารเด็กๆก็คุ้นเคยกับของโรงเรียนเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
Canteen.
โรงอาหาร
Canteen.
โรงอาหาร
Canteen.
โรงอาหาร
เห็นไหมคะเด็กๆก็เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่อาจจะยาวหน่อยนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวใช่ไหมคะแล้วก็วาดลงไปแล้วก็จะมีโต๊ะอะไรคะโต๊ะอาหาร แล้วก็มีเก้าอี้ใช่ไหมคะหรือเด็กๆจะวาดตัวเด็กๆนั่งเก้าอี้ก็ได้แล้วแต่เด็กๆจะจินตนาการเอานะคะไม่ยากใช่ไหมคะ แต่ว่าพอวาดเสร็จแล้วต้องต่อเติมสีสันตกแต่งให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้ครูขวัญก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่หน้านี้นะคะหน้า12แต่ว่าพอดีนะคะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะเด็กๆทำเพิ่มเติมอีกสัก2หน้าได้ไหมคะจะได้หมดในเรื่องของโรงเรียนสุขสันต์นะคะเด็กๆเปิดไปที่หน้า10กับ11นะคะด้านหน้านะคะ10กับ11เห็นไหมคะอันนี้อ่านว่าโรงเรียนสุขสันต์อันนี้ภาพนี้เขาให้ทั้งสีสันสวยงามและก็สีขาวมาให้เด็กๆนะคะ จินตนาการนะคะโรงเรียนนะคะ2ชั้นนี้ นะคะให้ เป็นโรงเรียนที่สวยงามนะคะอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเด็กๆวาด ไม่โทษค่ะเด็กๆระบายสีแล้วอันนี้ก็อะไรคะธงชาติ เป็นไงคะเด็กๆนะคะเด็กๆพอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะที่ครูขวัญอธิบายนะคะหนึ่งไหนทบทวนหน่อยสิคะระบายส่วนไหนบ้างคะ ธงใช่ไหมคะแล้วก็ คุณครูผู้ชายแล้วก็เด็กอะไรคะ เด็ก คนนี้ ที่ ขาวหมดทั้งตัวแล้วอันนี้อะไรคะอันนี้คือ อะไรคะ สไลด์นะคะ ให้เด็กๆสไลด์ลงเสร็จแล้วก็มาภาพของโรงเรียนนะคะ ให้เด็กๆระบายลงไปตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้จบอะไรคะโรงเรียนสุขสันต์แล้วใช่ไหมคะครบหน้าแล้วนะคะในหน่วยนี้วันนี้เดี๋ยวเด็กๆลองมาดู งาน pop-up ของเราต่อนะคะ ยังไงคะเด็กๆให้เด็กๆหยิบชิ้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะเปิดเอาไว้นะคะ อย่าลืมเด็กๆเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะชื่อโรงเรียนอนุบาลอะไรคะอนุบาลหงทองนะคะข้างล่างชื่อของเราเสร็จแล้ว เราก็ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆมาดูเด็กๆก็ระบายธงชาติโรงเรียนธงชาติเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เด็กๆก็ลองเอากรรไกรนะคะลองเด็กๆเห็นไหมคะว่าตรงนี้มันมีโค้งๆอยู่เห็นไหมคะเด็กๆก็ตัดตามรอยเส้นโค้งเลยใช่ไหมคะตัดตามรอยเด็กๆเก่งแล้วนะคะครูขวัญเห็นนะ บางคนตัดส่งมาให้ดูด้วยใช้กรรไกรถูกต้องนะคะ พอเด็กๆได้ส่วนโค้งแล้วใช่ไหมคะเด็กๆก็ทากาว นะคะทากาวด้านหลังนะคะเด็กๆไม่ต้องทาเยอะนะคะเดี๋ยวเด็กๆก่อนที่เด็กๆจะทาเด็กๆลองมาดูนะคะว่าครูขวัญจะพาโรงเรียนเนี่ยติดส่วนไหนติดส่วนนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็คาดคะเนเอานะคะว่าเด็กๆจะทากาวตรงไหนนะคะอยู่ข้างหลังนี้นะ นิดเดียวก็พอนะคะไม่ต้องเยอะ นะคะไม่ต้องทาหมดนะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขวัญก็จะนำมาติดใช่ไหมคะติดตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะได้ออกมาเป็นรูปนี้ เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ลองดูต่อนะคะว่า ต่อไปชิ้นต่อไปครูขวัญจะติดใครเอ่ยนะคะครูขวัญก็จะติดเด็กผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิง นะคะ ทากลางตัวของเด็กผู้หญิงนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะนูนขึ้นมาเด็กก็ปิดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะกดสักนิดนึง เห็นไหมคะก็จะออกมาเป็นรูปนี้ต่อไปก็หยิบเด็กผู้ชายขึ้นมา ก็ทาด้านหลังนะคะ เด็กก็ดู นะคะช่วงตรงนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆก็ได้อย่างนี้เด็กๆก็กดไปอีกนิดนึงโดดมาสักพักหนึ่งนะคะกดไปนิดนึง นี่เห็นไหมคะ แล้วพออย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะยังเหลือใครเอ่ยโอ้ คือบุคคลสำคัญ คือ ผู้อำนวยการหรือที่เราเรียกกันว่าผู้ใหญ่นั่นเองนะคะงั้นก็ให้เด็กๆนำชิ้นนี้นะคะชิ้นที่เป็นฐานรองหนุนด้านหลังใช่ไหมคะเด็กๆก็ ใช้กาวนะคะ ไม่ต้องทาเยอะนะคะทาด้านหลังรูปนะคะนิดนึง เสร็จแล้วเด็กๆก็ หนุนด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะกดนิดนึง เห็นไหมคะ แล้วข้างหลังเห็นไหมคะมันจะเป็นฐานอย่างนี้เด็กๆก็ทาข้างหลัง ปึ๊บ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ลองมาดูนะคะเด็กๆเห็นโรงเรียนไหมคะ เด็กๆเห็นโรงเรียนไหม นะคะเด็กๆก็ลองดูนะ ว่า ก็กดลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นฐานไหมคะแล้วก็รูปใครคะรูปผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเด็กๆทากาวด้านหลังใช่ไหมคะทากาวด้านหลังรูปผู้ใหญ่นะ เด็กก็ทาอย่างนี้นะคะปึ๊บ เสร็จแล้ว เด็กๆก็ อันนี้มันมีสองด้านใช่ไหมคะเด็กๆก็ไปด้านหนึ่ง นะคะเสร็จแล้วมันจะมีข้างล่างใช่ไหมคะเด็กๆต้องติดข้างล่างนะคะผู้ใหญ่จะได้ยืนได้ เด็กๆดูนะคะติดข้างล่างนะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็นำนี้มาติดลงในนี้ ให้ผู้ใหญ่ยืนตรงนี้นะคะ นี่ ให้ผู้ใหญ่ยืนตรงนี้นะ เด็กๆไม่ต้องไปชิดนี่นะคะไม่ต้องไปชิดด้านหลังนะ เด็กยืนตรงนี้เลยนะคะผู้ใหญ่ยืนตรงนี้ ปล่อยให้แห้งแป๊บหนึ่ง นะคะแล้วเด็กๆก็ลองมาดูครูผู้หญิงใช่ไหมคะ ดูนะคะนี่ครูผู้หญิงใช่ไหมเอ่ยแล้วก็พร้อมทั้งฐานพิง เดี๋ยวก็ติดด้านหลังเช่นเดิม นะคะ แล้วก็ นำครูผู้หญิงมาติดไว้ เห็นไหมคะ ก็จะได้รูปนี้เนาะเสร็จแล้วเด็กๆก็พลิกมาด้านหลังทากาวด้านหลังค่ะ
อืม
ไปโทษกว้างนะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ครูผู้หญิงก็มายืนคู่กับ ครูใหญ่ด้านนี้นะคะ เด็กต้องกดลงไปนิดนึงนะ เห็นไหมคะยืนตรงกันงั้นไม่ต้องพิงนะคะไม่ต้องพิงด้านนี้นะ เห็นไหมคะเด็กๆก็จะได้ pop-up ในรูปนี้เป็นไงคะสวยไหม สวยใช่ไหมคะ งั้นเด็กๆก็ลอง จินตนาการของเด็กๆนะคะ เพิ่มเติมได้นะคะอยากวาดอะไรเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะอยากให้มันมีสีสันสวยงามก็ได้แต่ถ้าไม่เพิ่มเติมก็ไม่เป็นไรนะคะ นะคะเด็กๆก็ตั้งเอาไว้ จะโชว์ไว้หรือว่าจะพับนะคะให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆต้องคอยให้แห้งสักนิดนึง นะอย่าลืมนะคะถ้าแห้งแล้วเด็กๆจะพับลงได้ยังไงเด็กๆดูนะคะ ดูนะค่อยๆลงนะคะค่อยๆลงเห็นไหม ภาพจะมาอย่างนี้นะคะปิดนะคะปิดไว้ นะคะ อยากเปิดเด็กก็เปิดนะคะเห็นไหมคะ ก็เป็นภาพ pop-up นะคะสนุกไหม สนุกไหมคะเห็นไหมปิดอันนี้อะไรคะเปิดโอเคนะทำได้ใช่ไหมคะอันนี้ School แปลว่าอะไรคะ โรงเรียน นะคะ สนุกไหมคะ สนุกนะคะ สัปดาห์นี้ครูขวัญก็เป็นคลิปสุดท้ายของโรงเรียนสุขสันต์นะคะ แต่วันนี้ที่เรามาทำ pop-up วันนี้มันก็อยู่ในลักษณะของโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนใครโรงเรียนมันนะคะดังนั้นวันนี้ครูขวัญก็ขอจบคลิปนี้แต่ว่าเด็กๆมาดูงานของ teacher วันศุกร์นะคะ อันนี้สัปดาห์นี้ teacher ก็มีงานมาให้เด็กได้ พับกันอีกนะคะ teacher ก็จะมี งาน พับลูกเต๋านะคะ ชื่อว่าลูกเต๋าหรรษาจะพับอย่างไร เดี๋ยวให้เด็กๆคอยชมจาก teacher เองนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ พอเด็กๆทำคลิปของเราเสร็จแล้ว เด็กๆก็ดูคลิปของ teacher นะคะ และเด็กๆก็จะได้ชิ้นงานอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในสัปดาห์นี้ไงคะ เด็กๆพอเข้าใจแล้วไหมคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปของ teacher นะคะค่ะวันนี้ครูขวัญก็ขอจบในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าค่ะ